ครับสวัสดีครับคุณคงเดชนะฮะที่อยู่หนองคายนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมสาธิตแล้วก็รีวิวว่าเครื่องผมใช้ได้ปกตินะฮะก่อนส่ง ยู พี เอส True Online นะครับเสียบปลั๊กไฟปุ๊บเนี่ย พัดลมจะทำงานทันทีเลยนะฮะแต่ว่าเครื่องยังไม่ทำงานนะครับก็ให้เรากดปุ่ม อ่าเราจะดังตืดและขึ้นคำว่าเครื่องพร้อมนะฮะ อ่าโอเค สักพักหนึ่งก็ นะฮะ ไฟเริ่มทำงานนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ทำงานปกติ นะครับ ทำงานปกติดีนะฮะ ปุ่มต่างๆนะครับอันนี้เอาไว้สำหรับ ดูค่าต่างๆ ไฟออกสองร้อยยี่สิบนะฮะสังเกตดูให้ดีนะเดี๋ยวผมจะนับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับอ่าไม่ไปแล้ว คือมันจะออกของมันนิ่งๆอยู่เนี่ยฮะสองร้อยยี่สิบ มันจะไม่ไปไหนนะฮะ ไฟเข้าสองร้อยยี่สิบสองนะฮะ อ่าแบตเตอรี่แปดสิบนะครับมันเจ็ดลูกนะฮะ ผมไม่ได้โหลดอะไรโหลดแค่โหลดไฟโหลดเดียวกินสิบสามวัตต์ นะฮะมันก็จะบอกว่าเออกินสิบสาม สิบสี่วัตต์ ก็กดดูไปเรื่อยๆนะครับ นะโหลด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสองวัตต์ นะ แบต backup ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นาทีมันก็จะแจ้งแบตชาร์จเพิ่งใส่แบตไปเองนะฮะ อ่าตอนนี้ก็นะฮะเครื่อง สามพัน วี เอ นะครับ อ่าเวอร์ชัน สองจุดเก้า นะฮะโอเค สำหรับการเข้าไปตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับก็ให้เรากดปุ่มเนี่ยค้างไว้ นะแล้วมันก็จะบอกว่าเออเซตโวลต์ก็กดตัวนี้นะฮะเราจะเลือกเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยแปด เราก็เลือกสองร้อยยี่สิบอ่าเราก็กดเข้าไป จะถามว่า save ไหมเราก็ save นะครับ ถ้ากดไปอีกนะครับมันตั้งค่าได้เยอะมาก ตั้งค่ารับไฟจากเครื่องปั่นไฟก็ได้นะครับ อ่ามันจะมีโหมด generator นะฮะ แบต cabinet ต่อแบตนอกได้อีก นะอันนี้ก็คือเนี่ยโหมด generator หมายความว่าเครื่องปั่นไฟมาพ่วงของมันมันก็จะนิ่งนะครับโดยปกติแล้วเครื่องปั่นไฟอ่ะมันจะไม่ไฟมันจะไม่นิ่งมันจะไม่มันจะไม่เป็น True Online นะฮะแล้วเฮิร์ตมันก็จะไม่นิ่ง ถ้าเราเอาพ่วงปั่นไฟมาพ่วงตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเวลาที่ อ่าไฟดับมันสามารถชาร์จได้นะอ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองโหมดสำรอง อ่าผมชักปลั๊กออกมาแล้วนะครับ <coughs> ชักปลั๊กมาแล้วฮะไฟก็ยังติดอยู่นะครับไฟยังติดอยู่นะฮะ อ่าดูนะฮะแบตเตอรี่ ในโหมดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็กดดูนะฮะไฟก็ยังออกสองร้อยยี่สิบนะครับ อ่า input ไม่มีเพราะว่าเราถอดปลั๊กออก อ่า อ่าโอเคนะครับ คราวนี้เราปิดเครื่อง ถ้ากดปุ่มนี้ ให้มันดังกึกข้างในแล้วเราก็หยุดนะครับเครื่องมันก็จะ off สักพักหนึ่งก็พัดลมก็จะหยุดนะฮะ ถ้าเราถอดปลั๊กแต่ถ้าเราไม่ถอดปลั๊กเนี่ยพัดลมจะไม่หยุดเลยพัดลมทำงานตลอดนะครับ อ่า เครื่องก็โอเคนะไม่บุบนะคราวนี้ก็อยู่ที่ขนส่งแล้วนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพราะปกติเราก็ส่งกันอยู่แล้วบ่อยๆนะขอบคุณมากครับ